ก็ขอสวัสดีกันด้วยครับอยู่กับผม สวัสดีนะ สักครู่ครับโอเค นี่ก็อยู่กับผมอาร์มซ่าเหมือนเดิมนะก็อยู่กับเกม
แกงส้ม
เกมที่นิยมมากนะครับ
แกงส้ม
Roblox Thailand Roblox ไม่ไม่ไทยอะไร ก็อยู่ใน ใน ครั้งแรกมหากภัย เป็นเกาะ
กินก็กินไม่กินไม่อยากกิน
มหากภัยที่จะเกิดขึ้น นี่ก็รอว่า ใครจะตายแล้วเนี่ยเป็นมหากภัย ในการสุ่มนะนี่ก็อยู่กับ GAME Roblox ก็อยู่กับอาร์มซ่าและทีวีครับ
กินให้มีหุ่นผัด
โอเค แล้วก็รอไปก่อนครับ โอเค
นี่ของแกก๋วยเตี๋ยว
โอเคสักครู่นะ อืมอาจจะไม่ได้ยินชัดนะ
กินไหมนี่
อ่านี่คือรายชื่อผู้ผู้รอดผู้รอด
แม่บุ๋ยหุ่นผัดไม่ได้กินไหม
ผู้รอดดังต่อไปนี้นะ
มีหุ่นผัดไหม กินไหมนี่
ผู้รอด
กินไหม
ต่อไปนี้ ก็มีอย่างนี้นะ
กินไหม
โอเคนะ
ไปกินข้าวเถอะเดี๋ยวไม่โยนพ่อเรา
ก็มีอย่างนี้นะครับ ก็ขอโทษกันไม่มีเสียงรบกวนครับ ฮะแบบสวนสนุกกูเกลียดแบบนี้มากเลยผมไม่อยากแบบนี้ครับโอ้โหเกลียดมากนะเกลียด อยู่ที่มันจะเป็นว่ากระภัยอะไรแต่ผมว่าน้ำท่วมอะแบบนี้ อืมแบบภัยอะไรนะครับแล้วก็มาดูกับอ่ะมันเริ่มมาก็ทำหักแล้วอะ โอ้โห โอ้โหคนเดี๋ยวนี้สมัยนี้มันช่างโหดเหี้ยมเหลือเกินนะเริ่มมามันก็ทำรูปปั้นหักแล้วไม่ใช่จะมานั่งกูจะปีนขึ้นเสาอย่าแย่งขึ้นแล้วจ้าอืม โอเคมา อย่าอย่าลงนะอย่าลงอย่านะจ้าอย่า เฮ้ยอย่าทำไมไม่แต่งงานเลยเชื่อ อะไรมึงเล่นมุกอะไรโอ้โหว่าแล้วไงมันเป็นภูเขาไฟอืตายแล้วจะตายแล้วเออไม่ไม่ไม่อืตายแล้วเออโอ้โหตายไปแล้ว เออ เอาเอา สักครู่นะขอโทษกันด้วยครับกล้องที่กล้องมันสั่นเอามาดูกันครับว่ามีใครรอดหรือไม่ ตอนนี้ทุกคนกำลังชุลมุนวุ่นวายนะ ผมอาจจะพูดไม่ชัดครับแล้ว ไม่ก็ไม่ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะอาจจะถ่ายเกมอื่นก็ได้นะนี่มาคลิปแรกเลย ถ่ายเกมที่นิยมอยู่นะครับ GAME Roblox นะครับนิยมกันมากเลยครับ ตอนนี้แต่ผมเล่นในโทรศัพท์นะเสียดายถ้ามีคอมเดี๋ยวผมก็จะถ่ายเหมือนกัน แต่ตอนนี้ยังไม่มีนะ กือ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  โอ้ อืมเอาเร็วหน่อยนะถ้าผมพูดคำหยาบก็ขอโทษกันด้วยนะ
พี่อังปิด
โอเคนะก็ขอกลับแป๊บนึงนะ อ้าก็ ก็กลับมาแล้วนะอืม พอดีมีธุระสำคัญที่ต้องไปนะโอเคครับ ไม่ใช่ธุระสำคัญไงแม่จะคุยด้วยนะโอเคนะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษกันด้วยนะไม่ใช่อยู่บ้านคนเดียวนะ เอางี้ครับมันจะเป็นแบบอะไรครับขอโทษที่ว่าเอานิ้วบัง โอ้ นี่น่าจะเป็น เป็นหน้าหนาว น่าจะเป็นภัยหนาวนะ แบบ อ่านไหนว่าแล้ว มันต้องใช่แน่นอน เราเราเราต้อง เราต้องทำอย่างไรเพื่อจะอยู่รอด โอเคนะ โอ้โหปีนหาอะไร อ่าก็คนต้องผ่ากันโอ้โห อย่าตายอย่าตาย แล้วมึงยังกันอะไร ยังหาอะไร ฮะ ยังหาอะไรฮะฮะไม่ตายหรอกวันนี้ เอาคัดพวกแกไม่ทำแบบนี้ฉันไม่ตายหรอกเออ คนอย่างนี้มันช่างใจร้ายเหลือเกินโอ้โหพายุเราเราเราต้องหนีก่อนละห้ามอยู่ในบ้านครับ เอ้ยอย่าอย่าโอ้ไม่ไม่โอ้โหเฮ้ยอย่าอย่าพึ่งเดี๋ยวยังยังงอกอยู่โอ้โหยังงอกอยู่ยังงอกอยู่วิ่ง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  แล้วก็เดินสวนทางกับพายุฮะไม่งั้นเราจะอยู่ไม่ได้แล้วมามึงมาทางนี้ เฮ้ยห้ามห้ามเข้าไปเด็ดขาดนะ เลือกเลือกเรา ห้ามเข้าไปเด็ดขาดนะ ห้ามเข้าไปเด็ดขาด โอเคห้ามเข้าไปเด็ดขาดนะห้ามเข้าไปเราสามารถยิงดูได้ เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยผมหายผมหายผมหายเฮ้ยเฮ้ยพายุมาพายุมาผมหายอ่ะอืมโอ้ยผมหายมาตอนไหนวะเนี่ย โอ้ยผมผมหายเลยไม่เฮ้ยอย่าอย่าโอ้ยโอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยโอ้โอ้โอ้เฮ้ยโอ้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 ยไม่อืม เครียดเลยครับ เดี๋ยว Roblox ภาคต่อไปผมอาจจะเล่น เซิร์ฟอื่นนะครับ อ๋อผมก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับอินโคงมาชุบ ลาก่อนครับอินโคงมา